กองถ่ายมาแล้วค่ะ ส่องกองถ่ายวันนี้ขอมาเฉลยถึงสาเหตุที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นหนุ่มบอยของเราต้องลงไปตุ๊บป่องตีโป่งก้องคล้องอยู่ในน้ํากับสาวคิมค่ะซึ่งสาเหตุนั้นก็เพราะว่าหนุ่มบอยเขาต้องกลายเป็นฮีโร่โชว์ความแมนกระโดดกลางแขนลงไปช่วยนางเอกของเราที่จมอยู่ใต้น้ํานั่นเองค่ะพี่หน่อยครับเดี๋ยวผมให้พี่หน่อย2000แต่ว่าผมไม่ต้องตดน้ำแล้วเอมไงฮีโร่ของเราโชว์งอแงแทนความแมนซะง,งั้นละคะหนุ่มบอยคที่ไม่อยู่ตรงนี้เลยนะ ถึงเวลาถ่ายทำจริงนะคะหนุ่มบอยของเราก็ต้องขอใช้ทักษะความรู้ที่กู้คุณครูมาจากการเรียนหมอนํามาใช้ในการแสดงครั้งนี้ด้วยล่ะคะ่ะขนาดเล่นน้ำลัวโคนหนักเลย แม่ๆดูท่าความรู้ที่กู้มาจะคืนคุณครูไปหมดแล้วมั้งคะเนี้ยแต่ก็พอเข้าใจนะคะพอนับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี้ยเอ่อก็ไม่น้อยแล้วนี่เนาะ,ะซึ่งพอผ่านฉากลุนล้นระทึกมาแล้วนะคะก็มาถึงฉากหวานๆตามแบบฉบับละครรักกับฟิลลิ่งฉากสวีทสุดซีที่ริมสะเรียกได้ว่าสวีทแบบแปลกๆเอ้ยเปียก,กเลยนะคะเนี้ยนั่งมาดิจยอูน,นี้หล่ออเคิื่อนก่อนเคลื่ออนค ่โค้ดโค้ดนะคราวพี่ในจบมุมนะจบมุมอ่าฮะเดี๋ยวถ้เอกว่าเดี๋ยวนะขอใช้คอล l ง n g อันหนึ่งขอใช้ calling อันหนึ่งและในที่สุดฉากสวีทสุดซีดของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี บอกก่อนไม่ใช่แบบว่าถ่ายไปแล้วเทคหนึ่งเทคสองจนเทกสามอ่ะแบบว่าเราก็จําลองเหมือนจริงสุดไงแบบว่าสถานการณ์แบบโนล่ะพี่บอยเรียนหมอแต่ว่าผมคิดว่าคือมีน้ําช่วยแล้วจะยกคลิปง่ายกว่านี้ยกไม่ค่อยไปนไม่คือเรื่องของเรื่องคือน้ํามันตื้นด้วยแล้วเราต้องทําเป็นแบบว่าน้ําลึกไงแล้วแบบมันก็ลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็โอเคก็ดูฮีโร่ดี หนักชุดด้วยครับเพราะว่าชุดตัหนักเปียกน้ำอะไรเงี้ยชุดตัวเองด้วยชุดคิมด้วยแล้วก็ตัวคิมด้วยครับเพจริงๆแล้วคือเราเราอ่ะคุยกันไว้ว่าจะเอาจุบจริงใช่ไหมแต่พอจริงๆในกล้องเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยความจริงในในเรื่องครับมันจะมีฉากหอมมั่งจูบมั่งอะไรบ้างแต่ว่า ทีนี้เราก็ดูตามควาำเหมาะสมถ้าเกิดว่าก็<อ>คุยกับคิมเพราะว่าผมก็เกงใจคิมด้วยคิมเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าเกง่ถเกงถ้าเกิดว่าฉากที่มันบอกว่าเป็นฉากโคอมเมดี้เราก็ใช้มุมกล้องแต่อันนี้มันก็เป็นฉากที่มนอนกับว่าค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเป็นฉากที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยก็คิมก็เลยบอกว่าก็จุกจริงก็ได้ก็<อ>ลงกันไว้ครับแต่ก็ไม่มีอะไรก็การแสดงครับเป็นการทํางาน